สวัสดีชาว Mir โฟร์ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ หลังจากที่ผมได้แนะนำวิธีการขายไอเทม XDRACO บนเว็บไซต์ Exchange by Draco ไปนะครับ คราวนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการซื้อไอเทม XDRACO กันบ้างนะครับ ซึ่งวิธีการก็ไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่เนาะ อย่างแรกคือให้เราเข้ามาในเว็บไซต์ เอ็กซ์ดราโก้ ดอท คอม ก่อนนะครับ จะเข้ามาผ่านการพิมพ์เองก็ได้ หรือว่าจะเข้ามาผ่านลิงก์ตรง description คลิปนี้ก็ได้นะครับ พอหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะ ซึ่งวิธีการล็อกอินก็คือให้เรากดไปที่ไอคอนรูปคนนะครับ ตรงมุมขวาบน หลังจากนั้นก็ให้เลือกช่องทางในการล็อกอินได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นการล็อกอินบัญชีของตัวละครเราเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเกิดว่าช่องทางมันตรงกันกับตัวละครที่เราอยู่นะ เราสามารถไปเช็คได้ครับ โดยการกดคลิกรูปตัวละครเราที่อยู่มุมขวาบน แล้วก็กดคำว่า My Character นะ ในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถเลือกเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ของตัวละครเราเข้ามาในเว็บนี้ได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นของผม ถ้าเกิดว่าผมอยากจะปั้นตัวละครในเซิร์ฟเวอร์ สองสามสอง อะไรเงี้ย ผมก็กดเปลี่ยนเป็นเอเชีย สองสามสอง เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีตัวละครเยอะกว่าหนึ่งตัวนะครับ อย่าลืมไปติ๊กตรงจุดสีม่วงๆตรงมุมด้านขวาด้วยนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนตัวละครนั้นเป็นตัวละครหลักของเรา แต่ถ้าเกิดว่าใครมีตัวเดียวเนี่ย เขาจะติ๊กไว้ให้อยู่แล้วนะ สิ่งที่เราต้องล็อกอินเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ WEMIX Wallet นั่นเองครับ ซึ่งวิธีการล็อกอินก็เหมือนเดิมครับ คลิกไปที่รูปตัวละคร แล้วก็กดไปที่คำว่า My Wallet หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดตรง WEMIX Login นะ ถ้าเกิดว่าเป็นในคอมเนี่ยเขาจะให้สแกน คิว อาร์ Code นะครับ แต่ว่าพอดีผมมันสแกนไม่ได้นะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเป็นมือถือเนี่ยเวลากดล็อกอินนะครับ มันจะเด้งมาที่หน้าเว็บนี้นะ ให้เรากดปุ่มสีเขียวๆตรงกลางจอครับ ที่มันไม่มีเทคอะไรนะ พอกดปุ๊บนะครับ เขาจะเด้งเราเข้ามาในแอป WEMIX นะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะขึ้นมาให้เรากดยืนยันนะครับ เพื่อทำการล็อกอินบนเว็บไซต์เนาะ ก็กด Allow ไป ทีนี้มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนว่า Login is complete นะครับ แสดงว่าเราล็อกอินเสร็จแล้วนะ ก็ให้กลับไปหน้าเว็บที่เรามาเมื่อกี้นี้เนาะ พอล็อกอินเสร็จนะครับ หน้าตาของ My Wallet เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปครับ เปลี่ยนเป็นตัวเลขของเหรียญที่เรามีอยู่ในบัญชีเนาะ ก็จะมี สาม เหรียญก็คือ Draco WEMIX Credit แล้วก็ WEMIX สีเขียวนะครับ นี่เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าเราล็อกอิน WEMIX เสร็จแล้วนะครับ สำหรับวิธีการจะเข้าไปซื้อนะครับ มันจะมีอยู่ สอง วิธีเนาะ ก็คือการเข้ามาในหน้าหลักเนาะ แล้วก็กดตรง slide show เนี่ยให้เป็นอันที่ สาม นะ แล้วก็กด Exchange Now ส่วนอีกอีกวิธีหนึ่งก็คือให้เราเลื่อนหน้าเว็บลงมาครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะ แล้วก็ให้มาหยุดอยู่ตรงนี้ครับ ตรงที่มีสัญลักษณ์เขียนว่า EXD เนาะ แล้วก็กด Exchange by Draco ไป จากนั้นนะครับเขาก็จะพาเราเข้ามาในหน้าหลักของ EXD Exchange by Draco แล้วนะครับ ทีนี้ก็เลื่อนลงมาด้านล่างแล้วก็เลือกซื้อไอเทมได้เลยนะ พวกนี้เราก็สามารถข้ามไปเลยก็ได้นะ แล้วก็มี recommend นะ ไอเทมแนะนำ เราจะมาโฟกัสตรงนี้ครับ ตรงเมนูที่เขียนว่าไอเทมนะ เพราะว่ามันมีเครื่องมือในการเลือกซื้อเยอะมากเลยนะ เราสามารถเปลี่ยนดูคลาสของตัวละครนะครับ เพื่อที่จะเลือกซื้อไอเทมให้ตรงคลาสได้ด้วยนะ อย่างเช่นผมจะซื้อไอเทมของนักธนูอะไรเงี้ย ผมก็เปลี่ยนคลาสเป็น Arbalest นะครับ ไอเทมที่ลงมาก็จะมีแต่ไอเทมของนักธนูนะครับ คนที่เขาเอามาขายกันเนาะ โดยค่าเงินที่เขาแปะไว้เนี่ยมันจะมี สอง ค่าเนาะ ก็คือแบบ Draco แล้วก็แบบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ตรง ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมันเหมือนกับการตีราคาให้เราเห็นครับว่า Draco ประมาณเท่านี้เราต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการซื้อนะครับ อย่างเช่น สี่พันห้าร้อย Draco เนี่ยเราเราจะต้องใช้ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์ในการซื้อนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะเจาะจงไปที่ตัวละครเราก็สามารถกด Cart All ก็ได้เนาะ โดยไอเทมที่ผมเล็งมาซื้อในวันนี้ก็คือไอเทมที่มีชื่อว่าชิ้นส่วนมายานั่นเองนะครับ โดยถ้าเกิดว่าผมอยากดูแค่ชิ้นส่วนมายาเนี่ยผมก็สามารถไปเลือกตรง Category นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะ แล้วก็กดคำว่า Common Mystical Piece นะครับ เจ้าตัว Common Mystical Piece เนี่ยมันแปลว่าชิ้นส่วนมายานะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเลือกแค่ของไอเทมที่เราต้องการอย่างเดียวเนี่ย ราคามันก็จะปนเปกันใช่ไหมครับ มีทั้งของถูกแล้วก็ของแพงเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากดูแค่ของถูกอย่างเดียวเนี่ย แล้วก็มาตั้งค่าได้นะครับ โดยค่าปัจจุบันที่เขาตั้งให้เราคือ time news นะครับ ก็คือตั้งตามเวลาที่คนลงล่าสุดนะ เราสามารถกดคลิกแล้วก็เลือกตามที่เราต้องการจะตั้งได้เลยครับ จะมีอยู่ สี่ แบบเนาะ ก็คือตั้งตามเวลาที่ใหม่ที่สุดที่คนลงขาย เก่าที่สุดที่คนลงขาย ราคาแพงที่สุด แล้วก็ราคาถูกที่สุดขึ้นก่อน เราก็ตั้งเป็นราคาถูกที่สุดนะครับ เพื่อที่จะประหยัดค่าคอร์สเนาะ นอกจากนี้มันยังมีการตั้งค่าอื่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ สามารถเข้ามากดศึกษากันได้เนาะ เพราะว่าถ้าอธิบายหมดเนี่ยมันจะใช้เวลานาน ทีนี้เวลาเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เลื่อนลงมาดูนะว่าไอเทมไหนมันน่าซื้อบ้าง อ่า อย่างตอนนี้มีไอเทมนี้นะครับ ราคาแค่ห้า Draco เองนะ ผมเตรียมมาเจ็ด Draco นี่คือแบบเหลือเฟือเอาไว้ปั้นตัวละครอีกตั้งสอง Draco เลยนะ เวลาเรากดดูไอเทมเนี่ยเราก็สามารถกดคลิกที่รูปไอเทมอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ เพื่อดูรายละเอียดเนาะ พอเราอ่านเสร็จปุ๊บอ่าเราชอบและเราต้องการแล้ว แล้วก็กดตรงคำว่า Purchase ได้เลยครับ มันจะอยู่มุมขวาล่างนะ ส่วนมุมซ้ายล่างเนี่ยจะเป็นจำนวนเงินนะจำนวน Draco ที่เราต้องซื้อ ปุ๊บพอเรากด Purchase ไปนะครับเขาจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะ เพื่อให้เราเช็คดูว่าตัวละครที่เราต้องการจะซื้อเนี่ยมันตรงกันกับที่คิดเอาไว้หรือเปล่านะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงกันนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการ แล้วก็เลือกตัวละครที่เราต้องการได้นะ อย่างสมมติว่าอ่ะมันเปลี่ยนให้เป็น หนึ่งเก้าสาม ใช่ไหมแต่ผมไม่ต้องการซื้อของให้ตัวละครเซิร์ฟเวอร์ หนึ่งเก้าสาม ผมก็เปลี่ยนให้เป็นเซิร์ฟเวอร์ สองสามสอง เนาะ แต่เท่านี้ยังไม่พอนะครับ เราต้องไปติ๊กตรงวงกลมที่อยู่มุมขวาด้วยนะครับ ติ๊กให้มันเป็นสีม่วงนะ เพื่อทำการยืนยันว่าเราจะซื้อไอเทมชิ้นนี้ให้กับตัวละครตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็ตรวจสอบดูดีๆนะว่ามันตรงกันหรือเปล่า พอตรวจสอบเสร็จปุ๊บก็กด select ได้เลย ทีนี้ก็ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็กดคำว่า Purchase อีกทีหนึ่ง อ่าเขาก็จะให้เรายืนยันโดยการสแกน WEMIX Wallet อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมกับตอนล็อกอินเลยนะ ก็คือถ้าเป็นมือถือมันเด้งหน้านี้ปุ๊บก็กดปุ่มสีเขียวตรงกลาง ถ้าเกิดว่าเป็น พี ซี ใครทำได้ก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ โอเค มันก็จะเด้งหน้านี้มานะครับ แต่ว่าครั้งนี้เขาจะให้กดตรงคำว่า signature นะครับ ก็กดไปนะ อ่า พอกดเสร็จปุ๊บนะครับ เขาจะให้ทำการ confirm password พอเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้ครับว่า signature is complete นะ โปรดกลับไปสู่แอปเพื่อที่จะ สำเร็จ progress นี้เนาะก็กดโอเคปุ๊บ แล้วก็กลับไปหน้าเว็บ พอเรากลับมาที่หน้าเว็บนะครับ เขาก็จะแจ้งเตือนเราอีกทีว่า Purchase has been complete นะครับ ทีนี้ให้เรามาเช็คตรงแท็บ My Item นะครับ ถ้าเกิดใครยังอยู่แท็บ Exchange อยู่นะ ให้เปลี่ยนมาเป็นแท็บ My Item นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ แล้วก็ให้เรากดไปตรงหน้าต่างเมนูที่เขียนว่า Purchase นะครับ เรียบร้อยครับ เขาก็จะบอกว่าไอเทมที่เราได้มาเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ ชื่ออะไรหน้าตาประมาณไหน แล้วก็ได้มาตอนวันที่เท่าไหร่นะครับ ทีนี้เราก็ไปล็อกอินดูตัวละครอีกทีนึงว่าของมันเข้าหรือยังนะตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว ก็เป็นวิธีที่จะว่าง่ายก็ง่ายครับ ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรมากมายเท่าไหร่นะ ใครที่อยากลองมาซื้อไอเทม XDRACO ไปเพิ่มความเก่งของตัวละครก็สามารถลองทำตามกันได้นะ